เฮียเฮียมีรอก DC ไหมครับ
DC อีกแล้ว
ครับ
อ่ะ
ต้องใช้งบเท่าไหร่
โอ้งบด้วย
ครับ
ไม่ยังไม่รู้งบเลย
ยังไม่รู้ครับ
โอ้โห ตึงเปียะ พาดู ต้องอบอุ่นแบบนี้เลยไหมครับเนี่ย นี่เลยครับ Shimano SLX DC นี่อย่างเฟี้ยวครับตัวนี้นะครับเป็นตัวเริ่มของ DC เลยนะ ตัวนี้นี่ ทุกคนอยากได้ยินเสียงนี้นี่ ขออีกที ขออีกที นี่ครับลื่นแน่นอนวีดแน่นอนตัวนี้รอบ7แบริ่ง5ตัว เบรก5กิโลนะครับชิวๆชะโดไซส์7ไซส์8ก็ได้หมดอะครับ โอเคตัวเนี้ย4900ยังไงอะ
ครับ
ครับ
ผมกลับบ้านก่อนครับ
เอา โอ้
ครับเฮียสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
ย
ไปเจอกัน